There's a calm surrender
ผมไม่เคยคิดสคริปต์ที่จะขึ้นมาพูดเลย แล้วก็เมื่อกี้ยืนอยู่ ก็ นึกคำขึ้นมาได้คำหนึ่งคำว่าโอกาส เดี๋ยวผมขยายความคำว่าโอกาสของผมก็คือ ตั้งแต่เกิดมาเรามีโอกาสที่จะเกิดมา พ่อแม่เลี้ยงดูเรามา เช่นเดียวกันฝ่ายออยก็จะมีพ่อแม่เลี้ยงดูเขามาเหมือนกัน เรามีโอกาสที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีน้องที่ดี มีทุกคนรอบๆตัวที่ดี ทำให้เรามีโอกาสที่จะมายืนตรงนี้ เรามีโอกาสที่จะได้รู้จักกับเขา ไม่สามารถเป็นจริงไปได้ ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไม่ให้โอกาสผมที่จะเป็นลูกเขยของตระกูลนี้ และก็ขอขอบคุณนะครับ โอกาสและทุกท่านนะครับ และรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
You feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best.
There's a time for everyone if they only learn that the twisting kaleidoscope moves us all in turn.
There's a rhyme and reason to the wild outdoors when the heart of this star-crossed forger beats in time with yours. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we've got This far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best.